สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Hashtag Ep ที่ หกร้อยสิบหก ค่ะ เป็นเรื่องสั่นสะเทือนวงการบันเทิงเกาหลีมากๆนะคะ เมื่อทาง Hybe ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ถูกบังคับให้ต้องออกมาเปิดเผย เอกสารภายในบริษัทที่เขียนโดยคนในบริษัทเพื่อส่งไว้อ่านในบริษัทกันเอง ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเนื้อหาในเอกสารเนี่ยเต็มไปด้วยคำดูถูกเหยียดหยามศิลปินจากต่างค่ายมากมาย แรงที่สุดคือในเอกสารเนี่ยมีการระบุว่าทาง Hybe เนี่ยใช้แผนสกัดความดังของศิลปินค่ายอื่น โดยการปั่นข่าวปลอม เพื่อใส่ร้ายป้ายสีศิลปินแล้วก็แฟนคลับของศิลปินคนนั้นๆด้วย คนที่โดนหนักมากๆก็ไม่ใช่ใครอื่นค่ะน้องลิสของเรานั่นเอง แล้วเนื้อหาในเอกสารเป็นยังไงมีศิลปินคนไหนถูกพูดถึงอะไรยังไงบ้าง วันนี้เราก็จะมาสรุปให้ฟังใน Hashtag Hybe ค่ะ Waku Waku อาเนียมาแล้ว Ophtus go inter collab กับอนิเมะชื่อดัง Spy Family ลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่น ตอนนี้ Ophtus เขาออกแว่นตามา สอง รุ่นนะคะ ก็คือรุ่น Waku Waku แว่นแก้มชมพูอันนี้ ซึ่งล็อตแรกของหมดไปแล้วนะคะ ไวมากแต่ยังสามารถพรีออเดอร์ได้อยู่ และอีกรุ่นคือ Spy Game ค่ะ Spy Game เนี่ยเป็นแว่นรุ่นเดียวกับที่อาเนียใส่ในอนิเมะเลยกัน ยู วี ได้จริง ใส่ในชีวิตประจำวันได้ แถม detail คือดีสุดๆ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ในเพจเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด NailName เพื่อรับส่วนลดด้วยนะต้นกำเนิดของเรื่องนี้จริงๆ มันมาจากดราม่าของวง NewJeans ค่ะ ที่ฮันนิหนึ่งในสมาชิกวงได้เข้าให้การกับรัฐสภาประเด็นเรื่องการตรวจสอบการบูลลี่ในที่ทำงานของบริษัท Hybe ฮันนิให้การว่ามีการกลั่นแกล้งเกิดขึ้นใน Hybe จริงๆ ผู้จัดการของวงอื่นสั่งให้เด็กๆของวงเมินและทำเหมือนเธอไม่มีตัวตนในบริษัท ซี อี โอ ก็ไม่ได้ทำอะไรเพื่อปกป้องพวกเธอเลย แถมฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ Hybe ยังมีการติดต่อนักข่าวเพื่อให้ด้อยค่าความสำเร็จของวงพวกเธออีกด้วย ที่เธอมาวันนี้เพราะรู้ว่าหากเธอไม่ทำอะไรเรื่องแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นอีก และเธอเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครแม้กระทั่งเด็กฝึกหัด หลังจากดราม่านี้เกิดขึ้นค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการเข้ามาตรวจสอบบริษัท Hybe โดยรัฐบาลเกาหลีใต้นำไปสู่การเปิดเผยเนื้อหาของเอกสารภายในของ Hybe นะคะ ซึ่งมันเป็นเอกสารที่ Hybe ตั้งชื่อว่ารายงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเพลงประจำสัปดาห์ เขียนขึ้นภายใน Hybe เป็นรูปแบบรายสัปดาห์ เผยแพร่ทางอีเมลถึงทางผู้บริหารของ Hybe ตัวเอกสารเต็มจริงๆเนี่ยมันยาวมากประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน หน้า แต่แค่การตรวจสอบ ยี่สิบ หน้าแรกก็มีปัญหาใหญ่แล้วค่ะ เพราะในเอกสารเต็มไปด้วยการเหยียดศิลปินค่ายอื่น เนื้อหาตัวเต็มเนี่ยเต็มไปด้วยถ้อยคำรุนแรงที่แม้แต่ผู้ตรวจสอบยังบอกเลยว่ามันรุนแรงต่อสมาชิกที่ยังเป็นผู้เยาว์มากเกินกว่าที่จะออกอากาศได้ในที่สาธารณะนะ แล้วเนื้อหาข้างในของเอกสารนี้เขาพูดถึงศิลปินคนไหนบ้าง เราจะไม่ขอพูดหมดนะคะ เพราะมันเยอะมาก เริ่มแรกวง blackpink ค่ะ เขาบอกว่า blackpink เนี่ยดังได้เนื่องจากเกาะกระแสความดังจากโคเชล่า จริงๆแล้วตัววงอ่ะไม่ได้ดังขนาดนั้น เพราะยอดขายบัตรในญี่ปุ่นกับอเมริกาเหนือก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ ฐานแฟนส่วนมากมาจากเอเชียแล้วก็ยุโรป การที่แฟนๆพากันโพสต์ภาพคอนเสิร์ตที่มีผู้ชมแน่นขนาดช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับวงได้ลิซ่าตกเป็นเป้าการโจมตีของ Hybe ค่ะ มีการยกเรื่องที่ลิซ่าไปแสดงที่ ในปารีส โดยบอกว่ามันเป็นการแสดงที่ยั่วยุทางเพศ โดยรวมแล้วทำให้ภาพลักษณ์วงเสียหายเป็นอย่างมาก ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ Hybe มีการจ้างสื่อให้ปั่นข่าวเสียหายให้ลิซ่านะคะ อย่างเช่น การเหยียดเชื้อชาติ บอกว่าลิซ่าเป็นคนไทย ดังนั้นการที่ลิซ่าจะไปเต้นแบบนั้นที่
Crazy Horse Club
ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอก แฟนคลับลิซ่ามีแค่กลุ่มในเอเชีย เพลงของ blackpink ติดชาร์ตได้เพราะการปั่นโหวต ลิซ่าได้รับรางวัลเพลงต่างประเทศเนื่องจากการโกงคะแนนของแฟนๆในต่างประเทศ และลิซ่ามีแฟนก็เลยไม่ยอมต่อสัญญากับทางค่ายนะ ส่วนจีซูพี่ใหญ่ของวงโดนกล่าวหาว่าแฟนคลับของจีซูที่ส่วนใหญ่เป็นคนเอเชียเนี่ยสร้างปัญหาให้กับ Dior ที่จีซูเป็น brand ambassador อยู่ สถานการณ์นี้จะทำให้แบรนด์ใหญ่รู้สึกเหนื่อยกับความขัดแย้งแล้วก็เปลี่ยน brand ambassador นะ ต่อมาค่ะวง RIIZE เอกสารเขียนถึงวง RIIZE ในช่วงก่อนการเดบิวต์นะคะ เขาบอกว่าทั้งวงเนี่ยมีแค่วอนบินกับแอนตันเท่านั้นที่เป็นตัวชูโรงของวงและมีแฟนๆติดตามเยอะ ส่วนสมาชิกที่เหลือเป็นเหมือนตัวประกอบมากกว่า และไม่มีใครที่มีรสนิยมคนไหนจะมาชอบสมาชิกพวกนี้จริงๆหรอก วอนบินมีรูปร่างหน้าตาที่น่าสนใจทำให้เขาดูแตกต่างจากคนอื่น แต่หน้าด้านข้างกับหน้าด้านหน้าเขามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ทีมงานมักให้เขาสวมหมวกตลอดเวลา อาจเพื่อแสดงแค่ด้านที่สวยงามของใบหน้า รวมถึงจะได้เพิ่มส่วนสูงของเขาด้วย ความสามารถในการเป็น center ของเขายังไม่ดีมากนัก แอนตันเป็นคนที่ส่วนสูงดีแต่มีปัญหาเรื่องการเต้น ผู้คนบอกว่าเขาอาจเป็นชานยอนคนต่อไปของ เอ็กโซ แต่ไม่เลยเขาเงอะงะเกินไปและการเต้นมีปัญหา ไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถพัฒนาไปไกลกว่านี้ได้อีกหรือเปล่า เป็นเรื่องที่น่ากังวล ทักษะการร้องเพลงของโซฮีอยู่แค่ระดับคนที่ชอบคุยโวเรื่องร้องคาราโอเกะ จากการประเมิน vocal ของ เอส เอ็ม ค่อนข้างอ่อนแออย่างชัดเจน ปัญหาที่เกิดขึ้นจากซึงฮันที่เพิ่งขยับจาก rookie ขึ้นมาเป็น member สร้างผลเสียต่อวงเล็กน้อย มีข่าวว่าแฟนของเขาที่อยู่ในรูปถ่ายขณะจูบกันนั้นยังไม่บรรลุนิติภาวะ เรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนคลับของวง เกี่ยวกับภาพหลุดของซึงฮันค่ะ มีหลายคนเนี่ยเชื่อว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นฝีมือของ Hybe นอกจากนี้ในเอกสารยังพูดด้วยว่าเราสามารถตอบโต้คนที่พูดถึง Hybe ได้โดยการใช้ศิลปินของ เอส เอ็ม เป็นโล่ หากมีการพูดว่าศิลปินของ Hybe น่าเกลียด ให้ปล่อยรูปก่อนเดบิวต์ของ เอ็กซ์ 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 ซึ่งต่อมาเนี่ยสมาชิกในวง RIIZE สองคนถูกขุดรูปก่อนเดบิวต์ขึ้นมาเผยแพร่นะคะ จากข้อความในเอกสารหลายคนก็เลยมองว่าเออจริงๆแล้ว Hybe เนี่ยอาจจะเป็นคนที่เอารูปพวกนี้ไปปล่อยก็ได้ นอกจากนี้ซึงฮันยังเคยเป็นเด็กฝึกของค่าย Source Music ซึ่งปัจจุบันเป็นค่ายเพลงของ Hybe มันก็สมเหตุสมผลที่เขาจะสามารถหารูปของซึงฮันมาได้นะ ต่อมาค่ะ ลาเซราฟิม ลาเซราฟิมจริงๆเป็นวงของ Hybe เองนะคะ ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการร้องเพลงสดและการแสดงที่ไม่มีความเป็น professional พอที่โคเชล่า สองพันยี่สิบสี่ มีการพูดถึงสถานะของมักเน่หรือว่าน้องเล็กของวงอย่างอึนแชที่ได้รับอภิสิทธิ์ต่างๆมากกว่ามักเน่วงอื่นๆจนได้ฉายาว่าลัคกี้คิมซุก เรื่องนี้เป็นสาเหตุของความอิจฉาและความไม่พอใจจากพฤติกรรมของเธอที่มีต่อสมาชิกวงและไอดอลชายคนอื่นๆ วงต่อมาค่ะ เอ็น มิกซ์ ถูกวิจารณ์ว่าลักษณะวงคล้าย ทไวซ์ ดูเหมือน เจ วาย พี พยายามจะหาวงมาทดแทน ทไวซ์ ตลอดเวลา รูปร่างหน้าตาของ member ดูไม่โดดเด่นเท่าไหร่ อาจเป็นเพราะการถ่ายภาพวิดีโอที่ไม่ดี วิดีโอโปรโมทไม่มีความชัดเจนคล้ายก๊อปคอนเซปต์วงอื่นมา แฟนๆ ดูเหมือนจะคาดหวังลุคสดใสเหมือนเจ้าหญิง แต่ในวิดีโอภาพลักษณ์ดูเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งเกินไปทำให้หลายคนผิดหวัง ในวงนี้ไม่มีใครมีความสามารถพอที่จะควรเป็น center หัวหน้าวงอ่านหนังสือเฟมินิสต์ส่งผลต่อภาพลักษณ์ที่ไม่ดีของวง ต่อมาค่ะเขาพูดถึง เอ็น ซี ที Dream กับ Stray Kids นะคะ ในรายงานเนี่ยเขามีการพูดเปรียบเทียบสมาชิกวง เอ็น ซี ที กับ Stray Kids กับยอนจุนของวง ทู บา ทู บอกว่ายอนจุนเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากทั้งการแสดงพิธีกร มีส่วนสูงที่ดีมีภาพลักษณ์ที่ดี บริสุทธิ์และดูไร้เลียงสา แค่ยืนเฉยๆ ยอนจุนก็ตกคนได้เยอะแล้ว ภาพลักษณ์ของยอนจุนก็เลยกลบกระแสของหนุ่มๆ เอ็น ซี ที กับ Stray Kids ไปหมด โดยเฉพาะชางบินของ Stray Kids ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับยอนจุน เวลาอยู่ในเฟรมเดียวกัน ความสูงของยอนจุนจะเด่นกว่าชางบินมาก และทักษะการเต้นของฮยอนจิน ซึ่งเป็น main dance ก็ไม่แข็งแรง วงต่อมาคือ Baby Monster ค่ะ เขาบอกว่าได้รับความนิยมในการเปิดตัวต่างประเทศดี แต่ในเกาหลีผู้คนกลับสนใจน้อยมาก ลูกกะมีคุณสมบัติในการเป็นศิลปินสูง แต่รูปร่างหน้าตายังไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ การเอาพาริตาเข้ามาเหมือนมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างแฟนคลับในไทยและต่างประเทศเป็นหลัก อาสะดูเหมือนถูกวางบุคลิกให้เป็นเด็กประถมที่พูดภาษาเกาหลีไม่คล่อง เรื่องนี้กลายเป็น topic หลักในการพูดถึงอาสะ เห็นได้ชัดว่าเธอไม่มีอะไรที่น่าสนใจไปมากกว่าประเด็นนี้ รวมๆแล้วสาวๆของวงนี้หน้าตาดี แต่ไม่สามารถสู้กระแสของ NewJeans ซึ่งสร้างมาตรฐานไว้สูงสำหรับศิลปินภาพลักษณ์แบบนี้ สมาชิกทุกคนขาดเอกลักษณ์ทำให้ไม่น่าสนใจ สมาชิกหน้าตาคล้ายกันไปหมด วงนี้มีความคล้าย NMIXX มากเกินไป aespa ค่ะ ถูกพูดถึง skill การร้องสดของสมาชิกที่ไม่เพียงพอทำให้มีปัญหาเรื่องการใช้ lip sync ในงานโคเชล่า การแสดงของวงขาดความประสานงานกันและไม่ทำงานกันเป็นทีม จีเซลถูกวิจารณ์ว่าสร้างภาพหลังบริจาคเงิน สิบ ล้านวอนให้กับองค์กรช่วยเหลือสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งอย่างไม่เปิดเผยชื่อ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอไม่เคยแสดงความสนใจเกี่ยวกับองค์กรสัตว์ถูกทอดทิ้งหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงเลยแม้แต่น้อย คอนเทนต์สำหรับ comeback ดูแปลกๆ ดูเหมือนจัดฉากวินเตอร์ไปไหนมาไหนพร้อมกับเล่นโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลาทำให้หลายคนเดาว่าเธอมีแฟนหนุ่มอยู่ วงต่อมาค่ะ NewJeans จริงๆแล้ว NewJeans เนี่ยเป็นวงในสังกัดของ ADOR ค่ายเพลงหนึ่งในสังกัดของ Hybe นะคะ แต่ว่า ซี อี โอ ของ Hybe อ่ะมีเรื่องฟ้องร้องกับ ซี อี โอ ของ ADOR นับตั้งแต่นั้นแผนงานต่างๆของ NewJeans ก็ดูจะถูกยกเลิกไปหลายงานค่ะ อย่างเช่นงาน comeback ที่อยู่ๆก็ถูกยกเลิกกระทันหัน จนเกิดเรื่องที่ฮันนี่ไปให้การเรื่องการถูกกลั่นแกล้งในบริษัทว่าคนในบริษัท Hybe เนี่ยพยายามจะเขี่ย NewJeans ทิ้ง โดยให้ทุกคนในบริษัททำเหมือนพวกเธอไม่มีตัวตนนะ ในเอกสาร Hybe มีการพูดถึง NewJeans โดยระบุชัดค่ะว่ามีแผนที่จะทำให้ NewJeans ค่อยๆหายไปอย่างเงียบๆ ก่อนหน้านี้ Hybe ถูกกล่าวหาว่าสร้างวง
ไอลิด
ขึ้นมาแทน NewJeans เพราะว่าทั้งสองวงเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากทั้งเสื้อผ้าหน้าผมสไตล์เพลง การวาง position วงและแนวเพลงต่างๆ เรียกได้ว่าเหมือน Hybe สร้างวงที่ก๊อปความสำเร็จของ NewJeans ขึ้นมาเลย ในเอกสารระบุว่าตอนนี้มันมี สาม วงน้องใหม่ที่ กำลังดังนะคะ นั่นก็คือ NewJeans Lilith แล้วก็ LE SSERAFIM จึงถูกเรียก สาม วงนี้รวมกันว่า New Lila แต่ทาง Hybe มีแผนที่จะให้แฟนคลับยกเลิกการใช้คำว่า New ไว้ข้างหน้า และต้องการจะขาย Lilith คู่กับ LE SSERAFIM เท่านั้น เนื่องจาก Lilith เนี่ยได้กระแสตอบรับที่ดีเมื่อถูกผูกไว้กับวงอื่น นอกจากนี้ยังมีคำดูถูกศิลปินอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ซึ่งส่วนมากเน้นไปที่การวิจารณ์รูปร่างหน้าตา อย่างเช่น สวยไม่พอไม่เหมาะกับจะเป็นไอดอล ส่วนสูงต่ำกว่ามาตรฐานการเป็นไอดอล การแสดงไม่เป็น professional เหมือนการแสดงของเด็กมัธยม ทำศัลยกรรมพลาสติกจนแทบจำไม่ได้ พยายามลอกเลียนแบบความสำเร็จของไอดอลเก่าในค่าย ไม่มีความเป็นตัวเองและอื่นๆอีกมากมายค่ะ หลังจากเนื้อหาในเอกสารถูกเผยแพร่ออกไปก็สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนคลับของศิลปินคนต่างๆ ที่ถูกพูดถึงในเอกสารนี้ค่ะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเหมือนจะเป็นการเปิดศึกกับแฟนคลับของศิลปินทั้งประเทศเลย เพราะว่าทาง Hybe เนี่ยเหมือนจะ mention มาทั้งวงการแล้วมั้ง นอกจากการเหยียดศิลปินแล้วค่ะ ประเด็นหลักๆที่หลายคนรับไม่ได้ก็คือ หนึ่ง การพยายามเขี่ย NewJeans ออกจากบริษัทและสร้าง
ไอลิด
ที่ก๊อปปี้ความสำเร็จของ NewJeans ขึ้นมาแทน สอง การใช้กลยุทธ์ทำลายความน่าเชื่อถือของศิลปิน โดยการปล่อยข่าวปลอมนะคะลิซ่าเนี่ยโดนหนักมาก สาม อันนี้เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของชาวเน็ตนะ คือชาวเน็ตมองว่า Hybe เนี่ยน่าจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการสร้าง anti-fan หรือการสร้างข่าวในแง่ลบของศิลปินเกาหลีในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อย่างเช่นเคสการขุดรูปก่อนเดบิวต์ของไอดอลนะ หลังเกิดเรื่องค่ะทาง Hybe พยายามชี้แจงว่าเอกสารดังกล่าวเป็นแค่รายงานสถานการณ์ของวง K-POP ที่มาจากการรวบรวมข้อมูลเท่านั้น ไม่ได้มีความเห็นของทาง Hybe เลยแม้แต่น้อย แต่หลายคนไม่คิดเช่นนั้นค่ะ กระแสต่อต้าน Hybe ก็เลยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้กระทั่งศิลปินของ Hybe เองก็รับไม่ได้กับการที่บริษัทตัวเองเนี่ยเขียนวิพากษ์วิจารณ์ถึงศิลปินคนอื่นแบบนั้น ซึ่งกวานแห่งวงเซเว่นทีนวงในสังกัดของ Hybe เนี่ยได้มีการออกมาโพสต์รูปใน ไอ จี ของตัวเองนะคะ แล้วก็บอกว่าผู้คนมากมายที่รักในอาชีพนี้ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างสุดความสามารถเพื่อทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด พวกเราตั้งใจอย่างที่สุดเพื่อจะตอบแทนความรักที่แฟนคลับมอบให้แบ่งปันพลังบวกให้แก่กัน ในบางสถานการณ์ที่ยากลำบาก พวกเราต้องอดทนและพยายามผ่านมันไปให้ได้ พวกเราจริงจังกับมันมาก มากจนอาจบาดเจ็บ หรืออาจรักในงานมากเกินไปจนรู้สึกว่างเปล่าได้ ผมอยากพูดเรื่องนี้ให้ชัดเจน พวกคนเหล่านี้ไม่ควรถูกตัดสินอย่างง่ายดายขนาดนั้น คนเหล่านี้คือคนที่พยายามอย่างเต็มที่ ผมหวังว่าจะไม่มีใครคิดว่าอาชีพไอดอลมันง่าย คุณไม่มีสิทธิ์เข้ามายุ่งเรื่องของพวกเรา และไม่ใช่แค่พวกเราเท่านั้น ศิลปินท่านอื่นด้วย พวกเราไม่ใช่สินค้าที่คุณจะมาเล่นได้ตามใจชอบ ซึ่งโพสต์นี้ก็ได้รับการกดไลค์จากไอดอล K-POP หลายคนนะคะ สุดท้ายค่ะ ซี อี โอ ของ Hybe ได้ออกแถลงการล่อนจดหมายขอโทษ ยอมรับผิดกรณีดราม่าเอกสารว่าร้ายศิลปิน K-POP เกือบทั้งวงการ ใจความโดยสรุปคือ ในฐานะ ซี อี โอ ของ Hybe ผมขอโทษเกี่ยวกับเอกสารในประเด็นต่อศิลปิน ผู้เกี่ยวข้องในวงการและแฟนๆทุกท่าน เอกสารดังกล่าวถูกจัดทำขึ้นในกระบวนการรวบรวมความคิดเห็นและปฏิกิริยาต่างๆ ต่อแนวโน้มและประเด็นในอุตสาหกรรม ซึ่งจะถูกแชร์เฉพาะกับผู้นำบางส่วนเพื่อวัตถุประสงค์ในการทำความเข้าใจความเห็นของตลาดและแฟนๆศิลปิน แต่เนื้อหาของเอกสารนั้นไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ยอมรับผิดต่อการใช้ภาษาที่รุนแรงและตรงไปตรงมาต่อศิลปิน เคป๊อป และการเพิ่มความคิดเห็นและการประเมินส่วนตัวของผู้เขียนนะ ก็คือสรุปสุดท้าย ซี อี โอ ก็ยังยืนยันว่าอีรายงานฉบับเนี้ยเป็นรายงานที่เกิดจากการเก็บรวบรวมความเห็นของสาธารณชน ไม่ใช่ความเห็นของ Hybe อยู่ดีนะ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสรุปเนื้อหาในเอกสารของ Hybe ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ครบถ้วนขนาดนั้นเพราะตัวเอกสารมันเยอะมากแล้วก็เนื้อหาแน่นมาก และสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเอเหมือนเดิมนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ร่วมบริจาคให้กับยูทูบเบอร์ที่ถูกปิดกั้นรายได้จาก YouTube ได้ที่ คิว อาร์ Code นี้เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้านะ บ๊ายบาย